กระทรวงพาณิชย์เดินหน้าผลักดันศักยภาพผู้ประกอบการไทยให้พร้อมแข่งขันในตลาดออนไลน์ ด้วยการจัดโครงการ Online Marketing Genius รุ่นที่ ห้า หรือ โอ เอ็ม จี ไฟว์ โดยการดำเนินงานในครั้งนี้ได้รับการขับเคลื่อนโดยนายนภินทร ศรีสรรพางค์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งให้ความสำคัญกับการสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องการตลาดดิจิทัลให้แก่ผู้ประกอบการรายย่อยและ เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศ จุดเด่นของหลักสูตร โอ เอ็ม จี ในรุ่นที่ ห้า นี้ คือการบูรณาการความรู้ด้านการตลาดออนไลน์ เข้ากับการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ เพื่อเสริมประสิทธิภาพในการทำธุรกิจ เช่น การวิเคราะห์ข้อมูลผู้บริโภค การเขียนแคปชั่นขายสินค้า ไปจนถึงการจัดการระบบร้านค้าออนไลน์แบบครบวงจร ในปีนี้กระทรวงพาณิชย์ยังได้ร่วมมือกับพันธมิตรด้านอีคอมเมิร์ซและโลจิสติกส์รายใหญ่ของประเทศ เช่น Shopee TikTok Shop Meta ไลน์ และ Flash Express เพื่อถ่ายทอดเทคนิคการขายจริงจากผู้เชี่ยวชาญ และเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการที่ผ่านการอบรมเข้าร่วมแคมเปญพิเศษ ดี บี ดี Online Mega Sale ซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการส่งเสริมการขายออนไลน์ที่สำคัญของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า นอกจากนี้ผู้ประกอบการ ห้าสิบ รายที่ผ่านการคัดเลือกยังจะได้รับโอกาสเข้ารับการโค้ชธุรกิจแบบตัวต่อตัวจากผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดออนไลน์ และสำหรับผู้ที่มีผลงานโดดเด่นจะได้รับคัดเลือกเข้าสู่รอบสุดท้ายเพื่อชิงรางวัล Thailand E-commerce Genius สองพันยี่สิบห้า พร้อมรับการออกแบบแบรนด์และแพคเกจจิ้งระดับมืออาชีพ ฟรี รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท โครงการ Online Marketing Genius รุ่นที่ ห้า ถือเป็นอีกบทบาทหนึ่งสำคัญของกระทรวงพาณิชย์ในการเร่งสร้างความเข้มแข็งให้กับผู้ประกอบการไทย โดยเฉพาะในยุคที่เทคโนโลยี เอ ไอ กำลังเข้ามาเปลี่ยนโฉมโลกของการค้าอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ เอส เอ็ม อี ไทยสามารถปรับตัวและเติบโตได้อย่างยั่งยืนในตลาด ผู้สนใจสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการหรือหลักสูตรอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้ทางเว็บไซต์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าและแฟนเพจ Facebook กรมพัฒนาธุรกิจการค้า ดี บี ดี